ครับแล้วก็นี่จะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่พี่ต่ายจะปล่อยในวันนี้คันนี้จะเป็นของคุณน้องจารุพงศ์นะครับ FC จากเกาหลีใต้นั่นเองก็เดี๋ยววันนี้ให้คุณพ่อนะครับคุณพ่อของคุณน้องจารุพงศ์เนี่ยก็คือคุณพี่อาทิตย์ที่อยู่เมืองยางจังหวัดนครราชสีมานั่นเองเอานะครับน้องจารุพงศ์เลือกใช้เป็นรุ่นไหนคันนี้มันก็คือเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 X Series เกียร์อัตโนมัตินะครับราคา 994,000 บาทนะแต่ด้วยความที่เฮ้ยน้องจารุพงศ์จองไว้ตั้งนานแล้วนะก่อนที่ราคามันจะปรับขึ้นนะครับราคาณตอนนั้นที่จองคือ 984,000 บาทนั่นเองโอ้โหนะครับประหยัดไปนอๆเลย 10,000 บาทรุ่นนี้นะครับโอ้โหแดดเริ่มมาแล้ว <laughs> นะครับรุ่นนี้นะครับเขาก็จะได้เจ้าตัวสติกเกอร์ฝากระโปรงด้านหน้า แสดงเป็นคนแบบเขาเรียกว่าคน 1000X คนรุ่นใหม่นะครับก็ได้มาเลยนะครับใครอยากได้เพิ่มก็น่าจะประมาณ 2,000 มั้งไปซื้อเพิ่มได้นะแล้วครับกระจังหน้านะก็จะเป็นกระจังหน้าของ Isuzu สีแดงนั่นเองเรียกได้ว่าให้ความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวเป็นอย่างยิ่งเลยมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ปรับระดับสูงสุดได้มากถึง4ระดับนะครับแล้วก็มีไฟ daylight มาให้ด้วยรุ่นนี้นะ เขาจะได้ไฟตัดหมอกที่เป็นหลอด LED มาเลยชุดแต่งพิเศษของเจ้าตัว X Series ซึ่งเป็นจุดขายหลักๆมันนอกจากกระจังหน้าแดงนะครับสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงก็จะเป็นเจ้าตัวชุดสเกิร์ตสี two-tone ตัวนี้แหละนะครับสเกิร์ตด้านหน้าของมันซึ่งมันเป็นรถยกสูงที่ให้อารมณ์สปอร์ตเป็นอย่างยิ่งเลยระบบความปลอดภัยของเจ้าตัว X Series คันนี้มาเต็มมาหนักมากๆเลยเบรก ABS นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันมันก็มีมาให้ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับมันมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆเลยในการขับนะเอาทีนี้เรามาดูกันบ้างโดยปกติเนี่ย เจ้าตัว X Series คันนี้มันจะมาพร้อมกับแม็กสปอร์ตลายก้างปลาสีดำนะครับแต่ว่าคันนี้โอ้โหนะครับน้องจารุพงษ์เปลี่ยนเว้ยเปลี่ยนเป็นเจ้าตัว Lenso D1 นะครับนี่โอ้โหแม่งสุดยอดจริงๆมันสุดยอดจริงๆนะครับก็เป็นแม็กสีดำปัดด้วยด้านข้างสีเงานะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าดุมล้อน็อตล้อเป็นของ Lenso ทั้งหมดเลยครอบคาลิปเปอร์มีให้เรียบร้อยแต่ยางนะครับใช้ยางตัวเดิมก็คือเป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone เบอร์ยาง265 60 18 นั่นเองโอ้โหคันนี้มันลงตัวมากๆเขาเรียกว่าเอาของดีมาประกอบกันทั้งหมดเลยนะมีการจัดทรงไหมไม่จัดทรงอะไรคือเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็บันไดข้างมีมาให้เรียบร้อยเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มสำหรับเจ้าตัว X Series คันนี้กระจกมองข้างของเขานะครับเป็นกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะครับสัญลักษณ์ของความเป็น 1000X ก็อยู่ตรงนี้ใบปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับปรับได้สะอาดปัดได้สะอาดแล้วก็ปัดได้หมดจดเงียบมากๆเลยนะครับเสาอากาศของเขาเนี่ยออกแบบให้มีความสั้นรับสัญญาณได้ชัดเจนนะครับกันศาสตร์ก็ ติดตั้งเรียบร้อยรุ่นนี้นะครับเขาจะมีสัญญาณกันขโมยมาให้ถ้าใครไปงัดเนี่ยหลังจากล็อกประตูเขาจะร้องทันทีเลยแล้วก็มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถติดจานรองมือเปิดที่มีสัญลักษณ์ของ D-Max เข้าไปให้นะครับแล้วตรงนี้เราสามารถกดเปิดโอ้โหเล็บดำมากเราสามารถกดเปิดประตูได้โดยที่ไม่ต้องกดรีโมทนะกุญแจอยู่ในกระเป๋าบางคนขี้เกียจหานะครับชุด sport bar ตัวนี้โอ้โหอันนี้อะไรโอ้แม็กเดิมครับสำหรับใครที่จะรอ turn แม็กใหม่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับอันนี้น้องจารุพงศ์เอากลับทั้งหมดเลยเป็นแม็กเดิมแม็กเดิมนะครับแล้วตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวชุด sport bar กระบะ liner แท้จาก Isuzu นะครับอันนี้เห็นไหมข้อดีของการมีเจ้าตัว4ประตูเนี่ยเวลาที่เราต้องการบรรทุกแบบนี้มันสามารถทำได้นะครับแต่ว่ารถเก๋งเนี่ยเขาจะทำไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นการที่เราเลือกใช้ไม่ใช่รถเก๋งไม่ดีนะดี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 แต่ว่า ถ้าเราเลือก4ประตูนะครับเราจะได้ความเป็นอเนกประสงค์มากกว่านั่นเองนี่โหทีนี้มาดูล้อแม็กกันด้วยนะครับล้อแม็กด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นขนาดเดียวกันนั่นแหละโอ้โหพี่ต่ายชอบมากเลยตรงที่เจ้าดุมล้อของมันเนี่ยเป็นสีรุ้งนะสีรุ้งโอ้โหชอบมากๆเลยตัวระบบการสะเทือนด้านหลังของเขาเนี่ยมีการโหลดมีการจัดทรงไหมโอ้โหเดิมทั้งหมดเลยนะครับก็เราไม่ได้ไปโหลดไปอะไรนะครับใช้เดิมทั้งหมดเลยเจ้าตัวชุดสเกิร์ตด้านหลังมันก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายโดยรวมกันบ้าง ก็ จะมีเจ้าตัวไฟท้ายที่มีรมดำมาให้หลอดไฟของมันเนี่ยไฟท้ายกับไฟเบรกนะครับมันจะเป็นหลอด LED ทั้งหมดเลยกันชนท้ายเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มมันมีมาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายโดยรวมของเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 X Series เกียร์อัตโนมัติราคา 994,000 บาทคันนี้นะครับเผื่อใครอยากแต่งทรงนี้แนวนี้ก็สามารถแต่งกันได้อันนี้แบบหล่อแบบเขาเรียกว่าไงมันฉีกไปจากเดิมนะครับเพิ่มเติมคือมันดูไม่น่าเบื่อมันดูแต่งแบบไม่รกเกินไปนะนะชอบพี่ต่ายก็ชอบแบบนี้เอากล้องไปละกล้องไปละ <laughs> นะครับเอาโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างเชิญครับ มาแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่ต่ายก็เปิดประตูรับทรัพย์แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้าตัว X Series เกียร์อัตโนมัติคันนี้กันบ้างนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเราจะเอาเป็นเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติเนี่ยเราจะมีให้เลือกเฉพาะเจ้าตัว4ประตูยกสูงเท่านั้นนะในเกรด X Series ตัวเตี้ยไม่มีแล้วก็ตัวแคปไม่มีเกียร์อัตโนมัตินะบอกไว้ก่อนเลยเอ้านะครับด้านข้างประตูเนี่ยฝั่งของผู้โดยสารมีขนาดที่ใหญ่นะครับเปิดปิดขึ้นลงได้สะดวกเพราะมันกว้างเปิดได้กว้างมากๆเลยมีการบุนุ่มมาให้นะครับแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดง เติมเต็มอารมณ์ความสปอร์ตได้อย่างมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ เขาเรียกว่าสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ามันจะเป็นสีดำเงานั่นแหละบุนุ่มนะครับแล้วก็ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรก็มีมาให้ลำโพงคู่หน้าเจ้าตัว X Series คันนี้มันมีลำโพงมากถึง8ตัวนะแต่ว่าด้านข้างประตูมันจะใหญ่ที่สุด ชุดยางปูพื้นนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ built-in ทั้งหมดเลยโอ้โหนะโอ้ยแอร์ด้านหลังก็มีมาให้แหมมันจะคุ้มอะไรขนาดนี้นะครับ ข้อดีของการมีเจ้าตัวแอร์ด้านหลังเนี่ยมันทำให้ผู้โดยสารเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแบตเตอรี่จะหมดด้วยนะเพราะว่าเขามีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นๆตัวนี้นะครับก็โอ้โหกล้องไปแล้วนะกล้องพี่ต่ายไปแล้วนะเอาเห็นไหมเอาไปแล้ว <laughs> นะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นๆก็จะเป็นเจ้าตัวที่จับนะครับที่อยู่ด้านข้างเสาเนี่ยแล้วก็จะอยู่ตรงด้านบนด้วยนะครับมันช่วยให้ผู้โดยสารเนี่ยเวลาจะขึ้นลงรถมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นลำโพง surround sound ด้านบนก็มีมาให้นะครับไฟส่องสว่างก็จะมีอยู่2จุดด้วยกันนะครับก็จะเป็นตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านั่นเองตัวผ้าบุหลังคาของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ X-Series เขาจะเป็นสีดำแม้แต่ตัวเบาะก็เถอะก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงหมอนรองศีรษะนะครับมีมาให้ทั้ง3ที่ตัวเบาะของเขาเนี่ยมันจะมีความสปอร์ตมากๆมาพร้อมกับเจ้าตัวรูระบายอากาศนะครับมันช่วยลดการอับชื้นเวลาที่เราต้องนั่งภายในตัวรถเป็นเวลานานๆนั่นเองแล้วก็ห้องโดยสารของมันเนี่ยกว้างมากๆเลยทีเดียวนะครับกว้างเหมือนรถเก๋งนั่นแหละไม่แพ้กันเลยเอาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ แผงด้านข้างประตูนะมันก็จะมีการบุนุ่มมาให้สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าสีดำเงานะครับมีมาให้ทั้งหมดเลยเวลาที่เราจะปรับกระจกนะครับให้เรามาเลือกก่อนนะมันอยู่ตรงกลางแบบนี้เลือกซ้ายเลือกขวานะครับแล้วก็ค่อยโยกแบบนี้เสร็จแล้วไว้ตรงกลางคืนตัวนี้เป็นตัวพับกระจกนะครับเราอย่าไปพับด้วยมือนะทุกคนเราต้องพับด้วยไฟฟ้าเท่านั้นนะเพื่อเป็นการทะนุถนอมนะแล้วก็เขาเรียกว่า ใช้ให้มันถูกแบบนะเอาพูดง่ายๆนะครับหมอนรองศีรษะนะครับก็จะแสดงสัญลักษณ์ของความเป็น 1000X นั่นเองนะครับมาพร้อมกับเบาะคู่หน้าทรงสปอร์ตนะครับสปอร์ตแบบไหนนี่โอ้โหมีรูระบายความร้อนได้ด้วยและที่สำคัญนะเจ้าตัวเบาะของเขาเนี่ย มันสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับมันทำให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่นะครับไม่ว่าจะขาสั้นขายาวก็เข้าได้หมดเลยโอ้โหพวงมาลัยสปอร์ต3ก้านมาพร้อมแบบ multifunction ด้วยนะหุ้มด้วยหนังนะครับด้านขวามีควบคุม cruise control ให้นะครับเจ้าตัว cruise เนี่ยมันเป็นตัวควบคุมความเร็วนะครับเราสามารถควบคุมได้จากเจ้าตัวพวงมาลัยเลยด้านซ้ายมันก็จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะครับบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับหรูหราด้วยบุนุ่มที่เป็นหนังเดินด้วยด้ายสีแดงมันให้อารมณ์ที่สปอร์ตไปอีกด้วยตัวหนังสือ X Series นะครับแล้วก็หน้าจอของมันเนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง7นิ้วรองรับในสมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะก็ ไอตัว Android เนี่ยมันจะสะท้อนหน้าจอได้อีกนะเราเปิดดู YouTube มันจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอตัวนี้นะมันล้ำจริงๆนะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับเจ้าตัว Air ที่มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้รุ่นนี้นะครับมีให้เลือกทั้งตัวเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดาแต่ว่าตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับสะดวกสบายแต่อยากได้อารมณ์สปอร์ตเราก็เปลี่ยนเป็นเจ้าโหมด Lineartronic ซะมันจะเป็นการเข้าเกียร์เสมือนกับเป็นเกียร์ธรรมดานะโอ้โหสุดยอดจริงๆเอานะครับเครื่องยนต์ของมันเนี่ยไม่มีเครื่อง 3.0 ให้เลือกมันจะมีเครื่อง 1.9 นะครับตัวนี้ 1,900 ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้าแล้วก็แรงบิดนะครับ ตัวนี้จะมีมากถึง 350 นิวตันเมตรนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น FC จากรถของ FC จากเกาหลีนะครับ ก็จะเป็นของคุณน้องจารุพงษ์นั่นเองก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ไปเกาหลีทำงานเก็บเงินโอ้โหนะครับ ก็เรียกว่าออกรถได้สบายๆเลยนะ คนอยู่เมืองไทยก็สู้ๆกันต่อไป ตอนนี้ก็7:30แล้วเหงื่อไหลไคลย้อยแล้วขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็จะมีคันหนึ่งจอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นเจ้าตัว Cab4 1.9 X จะเป็นของคุณน้องสันติพงษ์นะ FC จากศรีสะเกษเดี๋ยวมารับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะถ่ายให้ดู อ้าวโอเค เดี๋ยวไปก่อน